กระสูบครับ ไหนตัวใหญ่ไหม โอ้ กำมัง ตัวใหญ่ครับ
ยังใหญ่ โอ้โห สุดยอด
เพียนหางแดงครับเบลเลอร์เลยครับ ดูนะครับ มาแล้ว เพียนหางแดง หรือเปล่าไม่รู้นะครับเขาเรียกปลาอะไรแต่ผมเรียกตะเพียนหางแดงนะ ไซส์สวยๆครับ สวัสดีครับ สวัสดี นานๆนักตกปลา ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่ อ่างเก็บน้ำคลองพระสทึงนะครับ จังหวัดสระแก้วครับผม ตอนนี้ก็ มาตกปลาครับ เหมือนเดิมครับผม อ่างเก็บน้ำคลองพระสทึง บรรยากาศก็จะ สวยงามนะครับ เมฆ ฝนตกไปแล้วครับฝน นี่ฮะ ผมมาครั้งนี้ก็ครั้งที่3แล้วครับ ยังไม่เจอปลาไซส์เลย น้ำก็ขึ้นเยอะครับ นู่นครับรอบที่ผมมา จะเป็นไม้ฝั่งปลายูคาครับ ตอนนี้น้ำก็ท่วมมาแล้วครับ เราเห็นแต่หลังคาครับ ตอนนี้ก็ลงเบ็ดไปแล้วครับ ลงเบ็ดไปแล้วชุดหนึ่ง ไม่มีตรงนั้นท่วมก็ เอาหน้าประตูน้ำเลยครับ นี่ ก็มีนาๆหลายท่านเหมือนกัน นี่ก็มากับพี่ชายครับน้าต้อมครับผม นี่ครับ ฝั่งนี้ก็นาๆเขาก็ตีกระสูบนะครับ ปลากระสูบขึ้นหลายตัวแล้วครับฝั่งนี้ โอเคครับเดี๋ยวมารู้กันครับว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็อย่าลืม กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ ถ้าใครที่เข้ามารับชมนะครับผม โอเคครับ กระสูบครับ ไหนตัวใหญ่ไหม โอ้ น้าต้อมครับ กระสูบ ไซส์งามดึงขึ้นเลย
ดึงเสื้อดิ
<laughs> เดี๋ยวแต่ไปก่อน
ได้หมดเลยเนาะ ได้ผล ปักของแท้
ตัวสวยตัวสวย
ปลามันอยู่ทั่วไป
น้าต้อมครับ
ยอดครับของแท้150 บาท
<laughs> นายดินก็เงียบครับตอนนี้ โอเคครับเราติดตามมันต่อครับผม
น้าต้นครับ ต้นทำงานแล้วครับ สุดยอดครับ กำลังไซส์สวย
อุ้ย มาครับเซฟเอฟเลย โอเคครับ กำมัง ตัวใหญ่ครับ เขื่อนนี้ตัวใหญ่ โอเคครับไปติดตามตัวต่อไปครับ
น้าต้นครับเตรียมวัด วัดแล้วครับวัดแล้วอยู่หรือเปล่า จะอยู่หรือเปล่าครับ
ตัวเล็ก ไม่แล้วครับ ไซส์3 นิ้ว
สวยงามครับ ไซส์มินิ
มาแล้วมาแล้ว
อยู่ปะ ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆครับ
ใหญ่ขึ้นเลยครับ อุ้ยหนาวแล้วเหรอ
โอ้
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆแล้ว
โอ้วันนั้นผมมาตกข้างล่างมีแต่ไซส์เนี้ย
ครับตอนน้ำยังไม่ขึ้นใช่ไหมครับ
บางใหญ่
นี่ครับ อู้ สี่นิ้วเลยนะเนี่ย5 นิ้วเนี่ย ตัวใหญ่ครับ ครับ ไซส์ FF เพียนหางแดงครับเบลเลอร์เลยครับ โอ้ ไซส์ เพิ่งเคยเจอตัวใหญ่ขนาดนี้ครับ ไหน อู้ น้ามาเหมือนกันครับ น้าก็มาเหมือนกัน ดูครับ มาแล้วไล่เลยครับ เปลี่ยนหางแดง หรือเปล่าไม่รู้นะครับเขาเรียกปลาอะไรแต่ผมเรียกตะเพียนหางแดงนะ ไซส์สวยๆครับ ครับไซส์งาม
มาอีกแล้วครับหนึ่งตัว สูตรน้าต้นครับ ไซส์ใหญ่เรื่อยครับ
ไซส์งามครับ ตอนนี้ก็กินเรื่อยๆครับนะ กำลังไซส์สวยๆปลาไซส์ยังไม่เจอเลยนะครับ ตอนนี้ก็เวลาจะ5 โมงแล้วครับ เวลาครึ่งวัน มาถึงนี่ก็เที่ยงลงเบ็ดเสร็จก็บ่ายโมงครับ เดี๋ยวมาดูปลาโอ้ ปลากระมังมีไซส์ใหญ่ๆเลยนะครับอยู่นี่
ไซส์สวยๆนั่นเลยครับ
ไซส์สวย
เอาอีกครับ กินไม่หยุดเลยครับตอนนี้
ไซส์มินิ
ต่อเนื่องครับต่อเนื่อง
เล็กลงเล็กลงครับ
โอ้โห ตะเพียนทอง
เพียนทองครับตะเพียนทอง ตัวที่สองนะครับ ตัวเบลอเลยครับ ครับไม้ครับ
สวยงาม
ไซส์ สวยครับสวย หางแดงเลย กินอย่างกับตัวใหญ่เลยครับตัวนี้
เอาอีกแล้วครับน้าต้น โอ้โห อย่างใหญ่ โอ้โห สุดยอด
นะ
อย่างใหญ่ครับ
ดูครับ กำมังใหญ่ครับ เบ้อเร่อเลยนะ5 นิ้วเลยครับนี่
คลองพระสะทึงครับ
โอ้โห ดูครับ เต็มกำมือเลยครับ ตัวใหญ่มากเลยครับ ก่อนกลับบ้านนะครับ ก่อนกลับบ้านพอดีเลยปลากินกำลังเก็บเบ็ดเลยนะครับนี่ เก็บแล้วคันหนึ่ง กินหมดเลยครับ น้าต้อมกำลังวัด กำลังเอาปลาขึ้นมา ตัวใหญ่ไหม โอ้ นี่เอานะครับ นี่ครับ กำมังครับวันนี้มีแต่กำมังล้วนๆนี่นะครับช่วงเย็น นาๆเขามาตีกระสูบกันครับตีทั้งวันแล้วครับวันนี้ แต่ช่วงเย็นมันจะกินดีกว่าครับนี่น้าแกเอาขึ้นมาแล้วตัวหนึ่ง ไซส์ 2-3 ขีดแล้วครับ นี่ ของน้าแกตัวที่3แล้วครับ ตัวที่3แล้ว แกมาแป๊บเดียวนะครับเนี่ย นะครับก็ ไม้กระสูบโดยเฉพาะเลยนะครับนานาท่านใดสนใจมาได้เลยนะครับอ่างเก็บน้ำคลองพระสทึง บรรยากาศรอบๆครับ นี่ก็เวลา5 โมงแล้วครับเดี๋ยวผมก็จะกลับแล้วครับเก็บของละ โอเคครับผมเดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ
พอได้ผล พอได้ผลอยู่นะ
ส่งงานวันนี้ครับผม เกือบเต็มถัง มีแต่ไซส์ งามๆเลยครับ ตะเพียนทองตัวสวย ก็ปลากระสูบแล้วก็ปลากระมังครับ ปลาไซส์ได้ไม่เจอเลยครับวันนี้ พอได้แบ่งกันไปครับวันนี้ โอเคครับเนี่ยขอ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวฝากไว้เท่านี้แหละครับเจอกันคลิปหน้าครับผม